สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะอธิบายถึงพระชุดเบญจภาคี กลุ่มคนนิยมพระเครื่องหรือผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง จะทราบดีว่าพระชุดเบญจภาคีนั้นถือว่าเป็นพระที่มีอานุภาพทางพุทธคุณสูง ที่สุดในชุดพระเครื่อง ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง พระสมเด็จวัดระฆัง สอง พระผงพิมพ์นางพญา สาม พระผงสุพรรณ สี่ พระรอด และ ห้า พระซุ้มกอ ห้าชุดเบญจภาคีนั้นถือว่าเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมและมีการเช่าบูชาในราคาที่สูงมาก โดยเฉพาะพระสมเด็จ ถือว่าเป็นพระที่มีราคาเช่าบูชาสูงที่สุดในประเทศไทย มีตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักล้าน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมนำมาให้ดู ซึ่งเป็นพระชุดเบญจภาคีที่ผม ที่แม่ผมได้รับในโอกาสพิเศษ ซึ่งใส่กรอบไว้อย่างเรียบร้อยสวยงาม และเป็นระเบียบ ในกรอบก็จะมีพระสมเด็จ พระพิมพ์นางพญา พระรอด พระซุ้มกอ และพระผงสุพรรณ ถือว่าสวยงามมากนะครับ และด้านในกรอบก็จะมีเป็นชุดแก้วโป่งขามนะครับ ถือว่าเป็นแก้วที่มีความเป็นสิริมงคล ช่วยทางด้านโชคลาภและเสริมบุญบารมี นี่ก็เป็นตัวอย่างของพระชุดเบญจภาคีนะครับ ใส่กรอบไว้อย่างสวยเลยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ และอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ